Oh, a little adventure is all I really need. Oh, a little adventure.
คุณแอม
ครับ
มาเห็นอากาศดีหน่อยนะช่วงนี้พาเดินกันซะเพลินเลยนะเนี่ย
ช่วงนี้มันเย็นไงนานๆทีเมืองไทยจะมีใช่ใช่ครับ
อาศัยจังหวะนะ วันนี้จะพาผมไปดู garage house บ้านใครครับเนี่ย
ก็วันนี้นะผมจะพามาดู Garage House นะครับของทางคุณโจนะครับ
อ่าฮะ
TJ Garage ผมว่าถือว่าเป็นเบื้องหลังนะครับ หรือผู้ปลูกปั้นนะครับรถ
อืมอืมอืม ฮะ
คลาสสิกในระดับ top top ของเมืองไทยเลยนะครับ
อ่าใช่ใช่แสดงว่าวันนี้เนี่ย
นะครับ
garage house หลังนี้เนี่ยต้องพิเศษสุดๆแน่นอน เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาผมเชื่อว่า
ใช่ครับ
ไม่เคยมีใครที่จะได้มาเห็นบ้านของโจ TJ Garage แน่นอน
คืออย่าง garage เนี่ยปกติแล้วมันก็จะมีแบบบ้านที่มีพื้นที่จอดรถ แล้วก็ดัดแปลงมาเป็น
อ่าฮะ
garage ที่ตกแต่งสวยงามใช้ฟังก์ชันอย่างอื่นได้นะแต่นี่เป็นการผสมผสานระหว่างตัวบ้านเอง
อืม ครับ
ระหว่างที่รถที่เข้าไปอยู่ในบ้านนะครับ อยู่ในห้องต่างๆนะครับ
อืม บ้านหลังนี้สร้างมาเพื่อเป็น garage โดยเฉพาะเลยว่าอย่างนั้นเฮ้ย
ใช่ใช่ครับผม
อยากเห็นแล้วล่ะ
ครับ
คุณแอมนำเลยนำเลยงานนี้คุณแอมนำเลยฮะแล้ว
ได้ได้สวัสดีครับคุณโจ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโจครับโอ้โห
ครับวันนี้ต้องรบกวนหน่อยนะครับ
ยินดีครับครับอ่าผมโจนะครับ ที เจ Garage ครับ
วันนี้ต้องขออนุญาตบุกบ้านหน่อยนะครับโอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีครับยินดีครับ เชิญครับ
ไปครับ
My heart is money. My heart is
จริงๆพอผมมาอย่างนี้ผมนึกถึงแบบบ้านญี่ปุ่นผมเคยไปดูหลังหนึ่งอะตอนที่ทำ
อ่ะ
garage ใหม่ๆอะ
ครับ
เขาพาไปดูบ้านที่แบบมันมีซ่อนมีอะไรต่างๆแล้วก็มีความเรียบแต่อาจจะไม่เห็นเสาไม่เห็นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอืม
อ๋อ อืมครับ โอ้ซ่อนไว้หมดเลยทุกอย่าง
My heart is complete.
โอ้โห แนม ว้าวมากอ่ะเหมือนเข้ามาอยู่ในแกลเลอรี่ไงไม่รู้ตั้งแต่เดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โห
ครับ ก็บ้านหลังนี้ผมต้องการทำให้มันรู้สึกว่าน้อยที่สุด
ฮะ
ฮะ
เบาที่สุด บางที่สุด เพราะงานที่ผมทำค่อนข้างหนัก
อืม
ด้วยความที่พอพอบ้านพอดูเรียบๆนะเป็นสีขาวเวลามีเฟอร์นิเจอร์หรือมีสิ่งต่างๆมาตั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้หรืออะไรต่างๆพวกเนี้ยนะครับผมว่ามันทำให้มันดู
ฮะ อืม ฮะ
ดูเด่นขึ้นนะ
โอ้สบายตามากเลย
ตัวบานหน้าต่างเนี่ยสามารถเปิดได้ตลอดทั้งทั้งสามบาน
อ๋อนี่ก็เปิดได้
อ๋อ
ใช่ครับ
หมดเลยเป็นบานใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ดีไซน์ก็จะเหมือนบ้านอ่าเหมือนบ้านโซนภาคกลาง
อืม
ที่มีใต้ถุนบ้านสมัยเก่า
ครับ
แล้วก็ข้างบนอยู่อาศัย
อ๋อ ครับ
ครับ ผมก็เลยชอบลม ก็เลยทำบานค่อนข้างใหญ่ เพื่อจะเปิดบานต่างๆ ให้เปิดกว้างได้หมด
อันนี้นี่บ้านนี่คือทางคุณโจเป็นคนออกแบบเองไหมครับ
อ่าผมดีไซน์
ครับ
แล้วก็มีคุณกรณ์เบาเฮาส์ครับมาช่วยสถาปนิก
อืม
แล้วก็มีทีม tech สองทีม ก็มีคุณอ่าอภิรักษ์ บริษัทอินทีเรียอภิรักษ์
ครับ
ครับ
ครับ แล้วก็บริษัท อ่า พี ดับเบิลยู ดี หลังนี้ทำไป สี่ ปี
โห
แต่ระหว่างทำเนี่ย
ฮะ
ทำไปคิดไปอะครับ
อืม
ครับ
ทำไปดีไซน์ไป พอระหว่างทำเราจะพยายามตัดทอน ให้มันน้อยที่สุด
อืม
ให้มันเบาที่สุดและบางที่สุด มันก็เลยใช้เวลาในการทำค่อนข้างเยอะ
อืม บ้านหลังนี้เนี่ยถูกออกแบบเพื่อเป็น garage house โดยเฉพาะเลยไม่ใช่เป็นบ้านที่มีอยู่แล้วเอามาตกแต่งเพื่อเป็น
ครับ ครับ
เอ่อ garage นี่สร้างมาเพื่อเป็น garage เลย เพราะอย่างที่เราเห็นตรงเนี้ยฮะ พื้นที่นั่งรับแขกตรงนี้เรามองไปก็เห็นรถที่จอดอยู่ด้วย เหมือนเหมือนงานแกลเลอรี่เลย <laughs>
ครับ
ฝากให้เจ้าบ้านนำหน่อยเลยฮะโอ้โห
ครับนี่ก็เป็นบาร์นะครับ ก็เวลามีเพื่อนๆมาก็สังสรรค์กันตรงบาร์ตรงนี้นะครับ
อืม อื
อันนี้ก็เป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ
ม ครับ
แล้วก็ทำเป็นสเปซ ยาวหน่อย
อืม
ครับ แล้วก็ทุกคนที่มาที่บ้านเนี่ยก็ช่วยกันทำอาหาร ก็จะมีอุปกรณ์ทำครัวทุก
อืม
อ๋อ
อย่างก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็น
เอ้า มีเปิดให้อีก
อ๋อมีทางนี้อ๋อ
โอ้โห
ครับ
อุด
ตายแล้ว
อันนี้ก็เป็นครัวไทย
โอ้โห
เสน่ห์ของบ้านนี้อีกส่วนหนึ่งอยู่ที่การซ่อนอะไรต่างๆ
อ้าวใช่ใช่
คือเก็บทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะ
ฮะ
ครับ
คือคือคือทำให้โล่งๆอ่ะ
จะเราจะไม่เห็นเลยว่า จะมีอะไรที่วางแบบเกะกะอะไรไม่มีเลยเออ
คืออยู่แล้วใช้งานได้จริงเออใช้งานได้จริงโดยที่อะไรที่มันรกๆก็เก็บใส่ไว้ในตู้ในอะไรต่างๆ
ครับ ใช่ครับ นี่ก็เป็นตู้เย็นของเด็กๆทั้งสองคนลูกสาวกับลูกชาย
คือ อ๋อ ดันเปิดได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยครับ นี่บ้านของลูกชาย
อ๋อดึง
ลูกชาย อันนี้ลูกสาว ก็เปิดครับ
อ๋อ
อ๋อติด
ครับเขาอยากกินอะไรก็ให้เขาแช่เป็นตู้เย็นของเขาเอง อันนี้ก็เป็นฮูดดูดอาหาร
ดาวตกนี่แบบ ว้าว
อ๋อจะดูดจากตรงนี้ป่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วว่าทีวีขึ้น
สง สงสัยต้องทำรายการเปิดครัวกันแล้วครับ
ฮะ
ครับ
เนี่ยเราไม่รู้ประตูประตูทางไหน
อ๋ออีกประตูนึงอีก อ๋อ
ครับ เชิญคุณ
อ๋อ
โอ้โห
แอมครับ
Baby, unforgettable touch. Baby, I need your kisses. Baby, I need your touch, your touch, your baby.
ทุกอย่างดูราบเรียบไปหมดเลยนะฮะ
ครับ นี่ก็เป็นห้อง
อ๋อนี่ห้องด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ เป็นห้องลูกสาว
โอ้
อ๋อ
ครับ ตรงนี้มีสามห้องครับ
อ๋อ
แต่ละห้องก็จะมีไฟส่องมาที่ประตู
อ๋
อ๋อจะได้รู้ว่า
ครับ
อ
เป็นห้อง
ใช่ครับ
Is all I really need. And a little money up my sleeve.
โซนนี้ก็ดีอย่างเช้าๆเนี่ย มันเป็นเป็นโซนที่ต้นไม้เยอะเพราะว่ามีพุทธมณฑล
ฮะ
ครับ
ครับ โอโซนแถวนี้ก็ค่อนข้างดีครับ
อันนี้จะเป็นต้นไม้ หลักของบ้านเลยใช่ไหมต้นเดียวเลย
ต้นไม้หลักของบ้านครับ
อันนี้เป็นต้นต้นอะไรอะฮะ
เขาเรียกว่าต้นทองใบเรียบ
ทองใบเรียบอะฮะ
ก็เป็นต้นไม้ที่ผลัดใบน้อยที่สุด แต่ก็ยังมีใบให้เราเห็นบ้าง
อืม
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่เป็นภาระน้อยที่สุด
อื
อ๋อ
สองเนี่ยที่ผมเลือกต้นนี้เนี่ยเพราะด้วยสเปซที่สูงมาก
ม
เปลือกของต้นไม้เนี่ย ไม่เป็นสีดำ ต้นไม้เนี่ยส่วนมากเปลือกจะเป็นสีดำแต่ถ้าเป็นสีแบบขาวๆ
อ๋อใช่ฮะ อ่า
ครีมๆเนี่ย ค่อนข้างน้อย
ฮะ
อ๋อ
มันก็เลยส่งให้บ้านสว่างขึ้น
เวลาเราเห็น garage house อะเราก็จะเห็นพื้นที่ที่แบบ จัดรถโชว์ตรงนู้นตรงนี้แต่ว่าน้อยหลังที่เราจะได้เห็นบ้านที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะแบบนี้นะ
ครับ เชิญครับ
ครับ โอ้ อันนี้โปร่งมาก โอ้ โปร่งมากรับแสงตรงนี้ห้องแบบไม่ต้องเปิดไฟเลยนะสว่างมากเลย
ครับ
แสงธรรมชาติเลยฮะ
อันนี้ก็เป็นมุมของลูกๆที่จะดูโทรทัศน์ครับ เพราะว่า
อืม
ในห้องเนี่ยลูกๆเนี่ยผมไม่ให้มีโทรทัศน์ ทุกคนได้มาใช้ส่วนกลางได้มา
อ๋อจะได้ใช้ร่วมกันไม่งั้นนะเดี๋ยวต่างคนต่างก็แยกดู
ใช่ครับ เด็กๆก็จะหมกตัวอยู่แต่ในห้อง
ใช่ใช่
ครับ
หน้าต่างทุกอย่างเขาบานใหญ่อะและเป็นชิ้นเดียวนะ
ครับ อืม
แล้วก็กว้าง ทำให้มันดูเข้ามาแล้วดูโปร่ง
แล้วสังเกตว่าเสียงจากข้างนอกอ่ะคือบ้านหลังนี้ก็จะติดกับถนนแต่ว่าเสียงไม่เข้ามาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาก
หน้าบ้านนี่ผมชอบนะคือนั่งแล้วเห็นคลองอ่ะ
ครับ
อืมสวยด้วย
ครับ ตัวหินที่แปะตรงด้านนอกตัวบ้านเนี่ย ผมก็พยายามทำเลียนแบบพื้นที่ส่วนเก่าของถนนอุทยานก็คือตรงคลองเนี่ยเขาก็จะมีหินที่เป็นแปะ
อืม ฮะ
อ๋อ
เราก็เลยเอาดีไซน์เนี่ยมาใส่กับบ้านเรา แต่เราก็เลือกสี
อ๋อ
ที่ใกล้เคียงกันแต่ดูแตกต่าง
ครับ
แต่ไปด้วยกันได้ เชิญครับ ห้องนอนครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้วันนี้
โอ้
บุกห้องนอนเลยครับ
ครับ ครับ เข้ามาก็เป็นตู้นะครับคุณแอม เก็บ
โอ้
หมวกกันน็อกเพราะผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์
ฮะ
อ๋อ
ครับ
นี่เมื่อกี้ผมดูนึกว่าห้องโชว์รถอีกห้องหนึ่ง
อันนี้ห้องนอนครับ
อ๋อนอนแค่นี้เลย
แค่นี้เลยครับ เวลานอนก็ปิด
โอ้แล้วนอนดูรถด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห เป็นการโชว์รถที่แบบเด่นมากแล้ว
ครับ
เราเห็นรถคันนี้จากข้างนอกด้วย
ผมออกแบบตัวนี้เป็นลิฟต์ครับ
อ๋อ
เป็นลิฟต์ให้
ขึ้นลง
ขึ้นลงไป
แล้วทำไมต้องเป็น อาร์ ร้อยคันนี้ฮะมีคือมีอะไรในใจหรือเปล่าถึงต้องเป็นคันนี้
มาสด้าใช่ไหมครับ เอ่อไม่ได้มีครับ แต่ว่ามันเป็นรถที่อยู่กับผมมานานมาก
อืม
คันนี้อยู่กับผมมาน่าจะเกือบสามสิบปี
โห
อืม
สำหรับคนรักรถนี่ฟินมากเลยนะจุดเนี้ย
ครับ
มุมนี้ฟินจริง
คือบางคนขึ้นมาอาจจะแบบยังดูมีความเป็น เป็นลิฟต์หรืออะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่นี่คือคือทำเป็นเหมือนเหมือนเออเหมือนบ้านเลยอ่ะ
ๆอ่าแต่นี่ไม่มีเลยคือทุกอย่างเรียบเนียนแล้วดู smooth ไปหมดเลยโอ้โห
ครับ
ดูประตูที่เราเข้ามาดิฮะ
นั่นเนี่ยเหมือนแบบเหมือนประตูกลอะไรสักอย่าง
<laughs> แล้วแล้วเราจะออกตรงไหนครับเราหาประตูไม่เจอเลยนะฮะ โอ้โห เนี่ยแหละ มีแค่นี้แหละ แต่แบบ อื้อหือ วิ่งน่าดูเลย
I really need.
เป็นไงฮะ
อาจจะแบบตื่นเต้นด้วยอะ
อืม อย่างนี้ต้องถามทางคุณโจเลยครับว่า
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ย คือทีแรกเลยเนี่ย เราได้มีการคิดดีไซน์ของบ้าน เอ่อ ที่เป็น garage house แบบนี้เอาไว้ยังไงก่อนนะฮะ
ได้เป็น museum museum หนึ่ง
ครับ
ที่มีภาพแฝงอยู่ในห้องนั้นแค่ภาพเดียว
อืม
แล้วผมก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นประมาณสี่ชั่วโมง ก็เลยเอาความรู้สึกตรงนั้นทำบ้านหลังนี้ให้ไม่มีอะไรเลย
อืม
อันนี้
ไฟก็ห้ามเห็น ช่องแอร์ก็ห้ามเห็น เห็นให้น้อยที่สุดถ้าจำเป็น
ครับ
แต่ทุกอย่างต้องใช้งานได้ดี
อืม
สอง ต้อง maintenance ดูแลรักษาต่ำที่สุด
ทีนี้มาคุยกันเรื่องรถนิดนึงสิครับว่าได้วางพื้นที่ในการ เอ่อนำรถเนี่ยมาจอดตรงนี้ ตรงนี้แนวคิดยังไงบ้างครับ รวมถึงการ เอ่อ การใช้ลิฟต์เพื่อที่จะมีรถอีกคันหนึ่งเอาไว้บนห้องนอนเนี่ยครับ
ครับ ผมเป็นคนชอบรถ
ครับ
ตอนนี้พอเราอยู่กับที่ทำงานเนี่ย ซึ่งอาชีพผมอยู่แล้วเนี่ย ผมเห็นรถวันหนึ่งจำนวนมหาศาลมาก
อืม
พอเราทำบ้านเนี่ยรู้สึกว่าใจเนี่ย พอเราเห็นเยอะรู้สึกเอียน ไม่ตื่นเต้นเลย ก็เลยคิดว่าเราทำห้องนี้ให้จอดรถได้น้อยที่สุด ฝั่งคุณแอมเนี่ยผมมองไปเสพรถเนี่ย
ครับ
ผมเห็นรถแค่
อืม
สามสี่ คันแค่มุมแค่เนี้ย ก็เลยทำห้องแค่นี้
ฮะ
อืม
อ๋อ
เพื่อเสพแค่นี้ พอวันหนึ่งเราเสพจนเราเบื่อละ เราก็เปลี่ยนรถนี้ออกไป แล้วก็เปลี่ยนรถใหม่เข้ามา
อืม
แล้วจริงๆตรงนี้มันเห็นเชฟด้านข้างนะคือว่าด้วยด้วยสามคันอ่ะ
ฮะ อืม
ผมว่ากำลังดีบางทีสองคันมันก็เอ๊ะซ้ายกับขวาอะไรเงี้ยแต่พอสามคันมันจังหวะอาจจะแบบด้วยด้วยมุมมองที่มองไปแล้วก็สามารถเห็นเชฟด้านข้างๆของรถได้ได้ทั้งคันเลย
ครับ คันนี้นะครับเป็นรถเต่านะครับ ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ทำไมถึงเก็บคันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นรถเต่าปีสุดท้าย สอง คือ ออปชั่น คือเป็นรถเปิดหลังคา ไม่ใช่รถที่ขับเร็วมาก แต่ว่า ขับแล้วรู้สึกว่าสนุกในของเล่นที่เขามีต่างๆนานา คันนี้เป็นรถ Porsche Short Wheelbase ปี หนึ่งเก้าหกแปด นะครับ พอปี หนึ่งเก้าหกเก้า เนี่ย ก็จะเป็น Long Wheelbase ละ ก็เป็นรถที่ดีไซน์มาน่ารักครับ คันนี้เป็น Toyota Land Cruiser นะครับ เป็นรุ่น บี เจ สี่สิบ เป็นรถที่มีเอกลักษณ์ครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องดีเซล ก็เหมาะกับการเก็บรักษาครับ ที่ไม่ต้องดูแล มันทันแนนมาก ถ้าเห็นมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ จะเป็นมอเตอร์ไซค์ Harley Panhead นะครับ Dual Glide ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า เป็นยุคของการแต่งตัวครับ Elvis Presley อะไรเงี้ยครับ คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ Harley Knucklehead ปี หนึ่งเก้าสามหก เป็นเครื่อง Head Valve ปีแรกของ Knucklehead ที่ทำเป็น Head Valve คันนี้ก็เป็นรถปี หนึ่งเก้าสามหก ของ Harley Davidson แต่เป็นรุ่น วี แอล เอช High Compression ก็คือ เป็นปีสุดท้ายที่ทำเครื่อง Side Valve ก่อนที่จะเป็น Head Valve นะครับ
ถ้ามุมที่แบบรู้สึกว่าชอบประทับใจที่สุดในบ้านเนี้ยคือมุมตรงไหนครับ
ผมเนี่ยประทับใจทุกมุม เพราะว่าผมเนี่ยดีไซน์ทุกมุมเนี่ย
ครับ
เหมือนแค่จอสี่เหลี่ยมจอเดียว
อืม
อืม
ผมก็พยายามมองแต่ละจอเนี่ยให้จบในแต่ละจอในการคิดที่จะทำบ้านหลังนี้ในการดีไซน์
ครับ
ผมรู้สึกมันเป็นภาพต่อเนื่องของบ้านนะครับ
ครับ
ทั้งหมดเลย
ในมุมอย่างที่คุณโจว่าเนี่ยที่คุณโจคือทำงานแบบคลุกคลีอยู่กับรถตลอดเวลา
ฮะ
เห็น detail ต่างๆเยอะเนี่ย
อืม
บางทีกลับมาบ้านนะผมว่าเราเราอาจจะต้องการไม่กี่อย่างโอเคเรามีรถสวยๆแล้วก็มันมีที่นั่งสบายๆที่เรารู้สึกว่ามันดูเรียบมันดูสงบอะนะครับแล้วก็อยากได้ธรรมชาติก็มีธรรมชาติ
อืม ฮะ อืม
ใช่ครับ
อีกนะครับอย่างที่เราไปดูมีสวน
อืม นะโอ้ทุกอย่างคือครบหมดเลยนะ
มีสนามหญ้าข้างบน มุมต่างๆมีต้นไม้อะไรต่างๆ
ครับ
ทีนี้อยากให้คุณโจช่วยแนะนำหน่อยว่าการที่จะทำ garage house ขึ้นมาสัก สักที่หนึ่งที่เป็นของเราเนี่ยมันควรที่จะมีอะไรที่เป็นจุดหลักสำคัญในการแนะนำเขาสักนิดหนึ่งครับ
สิ่งแรกเนี่ย ต้องปรึกษาสมาชิกทุกคนว่าทุกคนมีความต้องการอะไร ในบ้านที่เราจะอยู่
อืม
สองคือประโยชน์ใช้สอย ว่าเราใช้ประโยชน์มาได้จริงไหม บ้านหลายบ้านสวย
อืม
แต่ประโยชน์ในการทำงานในการใช้งาน ใช้งานได้เพียงพอไหม แล้วก็สิ่งสำคัญคือที่เก็บของ เพราะเราทุกคนเนี่ยเป็นนักสะสมกันอยู่แล้ว
อ่าใช่ฮะ
ของที่เก็บเนี่ยจะมีที่เก็บ ดีไหม
อืม
ครับ แต่ถ้าบ้านหลังไหนมีที่เก็บที่พร้อมเพรียง ประโยชน์ที่สอยที่ดี ฟังก์ชันที่ต้องการทุกคนพร้อมเพรียง ผมว่าบ้านหลังนั้นก็เป็นบ้านที่ มีความสุขครับ
อืมโหชัดเจนนะ
ครับก็ได้ แนวคิดดีๆนะอืมครับ
ไอเดียไอเดียที่ดีด้วยนะก็เอาไปปรับดูนะฮะครับและสำหรับในวันนี้นะฮะผมเชื่อว่าแฟนๆ Garage Life Thailand เนี่ยน่าจะได้ไอเดียในการออกแบบตกแต่งบ้านแล้วก็การสร้าง Garage House ในสไตล์ของตัวเองได้อย่างดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก่อนที่จะจากกันไปนะฮะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วมารอดูกันว่าในสัปดาห์ต่อไปในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะนำเสนอ บ้านในลักษณะไหนให้ได้ชมกันอีกนะครับ แต่รับรองว่า Garage House ที่เรานำมาเสนอเนี่ยจะต้องเด็ดแน่นอนนะฮะวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะแล้วก็ขอบคุณทางคุณโจนะฮะคุณแอมที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะฮะแล้วขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีคร
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณคุณโจด้วยนะคร
ครับ
ครับ
ับ
เช่นกันเช่นกันครับสวัสดี
สวัสดีครับ
My heart incomplete. My heart incomplete.